สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแอปนะครับผมแล้วก็เจ้าสาวของผมในวันนี้นะครับชื่ออาสกะนะครับผมเป็นคนญี่ปุ่นนะครับผม ครับก็วันนี้เราอยากจะมาบอกความประทับใจที่เรามีต่อ Asita Eco Resort นะครับผม คือเราสองคนเนี่ยประทับใจมากเลยที่แล้วก็คิดไม่ผิดเลยที่ได้เลือกนะครับจัดงานแต่งงานที่นี่นะครับเพราะว่า ทั้ง staff รวมถึงคุณอาสิตาที่เป็นเจ้าของนะครับโอ้โหแกลงมาดูงานเองในทุกๆรายละเอียดเลยนะครับเรียกได้ว่าจัดใส่เต็มทุกอย่างนะครับแล้วก็ในลงรายละเอียดในทุกๆอย่างมากเรียกได้ว่าประทับใจมากๆเลยครับ แล้วก็ในส่วนของการบริการเนี่ยโอ้โหอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนอกจากคุณอาสิตาเองแล้วเนี่ย staff ทุกท่านนะครับผมก็ให้ความเป็นกันเองมากแล้วก็บริการทุกระดับประทับใจจริงๆนะครับก็เอาเป็นว่าท้ายที่สุดเนี่ยครับผม กับทางอาสกาเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะครับที่ได้เลือก Asita Eco Resort นะครับผมที่เป็นสถานที่จัดงานแต่งงานของเราสองคนนะครับท้ายที่สุดนี้ผมขอให้อาสกะนะครับได้กล่าวขอบคุณเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยแล้วกันนะครับ
อัมพวาにお越しの際は、ぜひ Asita Eco Resort にお越しください。
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
We're walking together through any weather. You and I, side by side. We can go anywhere when the sun is shining and the world is.